เจ้าไปเลย
โอ้ จะปีนเสาแล้ว ปีนต้นเสาแล้ว นู่นครับไปแล้วนู่น
ตั้งแต่จะของที่
เออเยอะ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 เดี๋ยววันนี้ปีใหม่ก็มาครับมาดูนะครับ
ดาวดาวกับตัวเลยวิ่งแน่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 
คิดดิ ไอ้ยาอันเน่สบายใจ หมูน้อยตกน้ำนะไม่ใช่ช้างน้อยตกน้ำดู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  โอ้โหโวยวายครับ คึก คึกซับคึกขนองดูฮึบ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 โยโอ้โอ้โอ้
คุณว่าอ่างประปาผมน่ะตั้งแต่เกิดใช่ไหมครับ
ตั้งแต่เกิดเลยครับ
ประปาคนต้นนี้คุ้มค่ามากครับ ประมาณเราอะไรนะไลฟ์สดใช่ไหม
ใช่ไลฟ์สดครับ
อ๋อ
แต่ก่อนคอกอยู่ตรงนี้
ครับ
โอ้ โอ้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 อะไรโอ้โอ้ โอ้
ผมว่าคุ้มค่ามากนะครับที่เราจัดสรรให้ FC และท่านผู้ชมดูนะ
ใช่ครับ
ไม่มันคุ้มค่าว่าเรา สิ่งที่เราไม่เคยได้เราก็ได้เขาเข้ามาในชีวิตเราของเรา
โอเคเนาะคือเราไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมาถึงจุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ถ่ายวิดีโอเฉยๆเล่นกันก็
โอ้ เขาว่าพวกเราบ้าใช่ไหม
ไม่ว่าบ้า ดูไอ้นี่ยิ่งบ้าอีก
อันนี้ยิ่งจะถ่ายยิ่งจะนับวันยิ่งจะแสดง
เออครับ
อะไรนะแสดงก้านดาบเหรอ
อะไรครับนะ ตอนก่อนเขาว่าคุณบ้านะ
ใช่ครับ
เขาว่าคุณให้ผมถ่าย
ใช่
ผมถ่ายแล้วไม่เสียช้างนะ
ครับมันเสียตรงไหนช้างผมก็จะผูกไว้เฉย
มันก็เป็นแบบนี้
ก็เป็นแบบนี้ช้างผมอุดมสมบูรณ์ไหม ก็อยู่
โอ้ย โอ้ย ดู โอ้เล่นโคลนอยู่คนเดียวอ่ะ ไปเลย ชุบแป้งทอดอะดาว โอ้โห โด โอ้ผมได้ภาพหน้าปกนะครับดาวไล่พ่อโอ้หลุดตายแล้วเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยอุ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 ้ย โอ้โหโอ้ฝุ่นไงง้องเลย
โอ้
โอ้ย
ชาวบ้าน
โอ้ย เออ
เดี๋ยวนะ ไปเล่นบอล
เอาละครับ
ชาวบ้านเพื่อนมันละอู้ตาย้
โอ เหมือนโอ้สาวงามๆโอ้
เอา ไม่พอได้กล้วยนี่ เอาละเด้องานเขาเด้อบานไม่สนใจกล้วยเลยบัด
เออไม่สนใจกล้วยแล้วครับ
ดาว
How to เล่นยังไงให้หลุด
บักนี้ก็มาอุ้ย
เดี๋ยวเจอหมา
เอา
อะไรกูปวดเจ้า เจ้าย่านเพื่อนกี่ตรงแน่
ดาวดาวเอาลง
นอนลงนอนลงนอนลง
มันลัดไปเลย
นอนอะไร เดี๋ยวผูกแบบไหน อ๋อมีโอ้โหมีแบบมีทริคนะครับมีทริค ในการผูกดาว <laughs> เล่นจนโซ่ไล่พ่อจนโซ่หลุดนะครับ อ๋อมีล่อไว้เติมพลังแป๊บหนึ่งครับ
ตายกูตาย
ตายกูตายครับ
งามก็เปื้อนเมื่อ
เดี๋ยวขอเติมพลังแป๊บ
เขาจะว่าเฮี้ยนกับเฮี้ยนผมมาหวงเฮ็ดหยัง
ครับ <laughs> เขาดูพ่อดาวนะครับล้างเสาเลยเนี่ยโอ้โหกลัวเสาเปื้อนนั่นนี่ ธรรมดานะครับคนกำลังเห่อนะครับนี่ บ้านใหม่นะครับต้องสวยๆไว้ก่อน บ้านดาวนะครับสะอาดสะอ้านครับบ้านบัวบานเละตุ้มเป๊ะ
หูโตยุติถาม ลุงเสือมาถามหูโตยุติ
โอ้
โอ้ล้างเสาเลยโอ้
กว่าจะได้มาครับ
กำลังเคยเห็นนะครับโอ้โห
ฮะกว่าจะได้มาไม่ได้เรื่องง่ายนะครับ
กว่าจะได้มาใช่ไหม
ผมพา คุณบุกป่าลุยป่าลุยดงอยู่ครับ กว่าจะได้
ครับเติมพลังแล้ว เรา
พี่เจ๊คนเราปัจจุบันหลังบอคนเราปัจจุบัน ไวปีใหม่
เอ้ย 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 เอ้ยโอ้โห นี่ครับนี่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  เอ้ย อุกอักอุกอักโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวน้อยเดียวลุงเสือน้อยเดียว
โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่นะครับความอย่าลืมไปกด Subscribe ครับช่องช้างพรายดาวมงคล Elephant Thailand ครับเป็นกำลังใจให้หนูดาวนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยมีความน่ารักให้ท่านผู้ชมดูทุกวันเลยนะครับ วันนี้ดูแลพรุ่งนี้ก็ถ่ายให้ดูใหม่อีกนะจ๊ะ แล้วคอนเทนต์เล่นขี้ตมของดาวมงคล นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย สบายใจ สบายใจจังเลย สบายใจจังเลย โอ้โหเห็นหมาเห็นหมาเห็นหมา เห็นหมาครับหมานี่กัดตะไก่ โอ้เดี๋ยวขี้ตมเริ่มแบบ เขาเริ่มอะไรเริ่มเปียกๆเริ่มมันๆแล้วนี่นะช้างชอบแบบนี้อาบขี้ตม ผิวพรรณจะได้ดีๆนะครับ อมความเย็นในตัวไว้ โอ้โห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  โอ้โห โอ้โหโอ้โหเละโอ้โหโอ้โห ป้าบโอ้โอ้โห โอ้โอ้โห ของเล่นเยอะบ้านนี้โอ้โห เอา alert จึ๊บ ใครมาเล่นกับผมไม่ได้ของผม ผมเป็นคนโอ้โห เล่นเฉยๆก็ได้มันตอนขี้ตมมา มันคึกจริงๆนะนี่โอ้ดูอู้อู้อู้ ปล่อยไม่ได้นะครับก็อย่างที่เห็น วิ่งเล่นตะนุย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  เล่นซ้ายเล่นขวาไอ้ถ้ามันเป็นบริเวณพื้นที่ที่มันไม่มีช้างโดยรอบก็ไม่ได้ว่า เขาจะไปเล่นไหนก็ไปแต่ว่ากลัวเขาวิ่งไปหาช้างที่โดน ช้างอื่นทำร้ายเพราะบางทีช้างเนี่ยก็ไม่ได้ชอบ ช้างตัวเล็กเสมอไปแล้วช้าง เราไม่ได้อยู่กันเป็นฝูง อยู่กันเป็นบ้านใครบ้านมัน โอ้โอ้โอ้ โอ้ ปึ๊บ ป้าปั๊บลอดเข้าไปที่ขา เอานอนลงนอนลง นอนลงเลยนอนลง อู้อู้อู้ไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับของเล่นเยอะ โอ้โอ้สไลด์ อืม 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 อืมดูครับนอนเป๊ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห น่ารักไหมครับ น่ารักไหมครับ โอ้โห น่ารักจริงๆเลยโอ้ดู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  ดูดูดูแล้วมันก็อ้วนๆนะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้หนาตึบโอ้โอ้ เออ เออ เออนะ เออ เออเอาเต็มที่เลยเอา เอาไปเอาเออ นู่นน่ะ เดี๋ยวสักพักนอนครับตอนเที่ยงนี่หมดแรงใครดู โอ้โห เล่นโซ่ พ่อไม่ให้เล่นโซ่นะ อู้ ขี้ต้มไหม เต็มตัวเลยครับท่านผู้ชม เล่นอันนี้อันนี้อันนี้นี่ อันนี้อันนี้ น่ารักนะครับ โอ้ยโอ้โห โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยขี้ขดัก โอ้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นไรอ่ะ เป็นไรเนี่ยเอ้า เอ้า อุ้ย โอ้มันจะไม่ให้รักได้ไงครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ดูนะครับไปอ้อนเมียอยู่เป็นไข้โอ้โห ตัวร้อนอะไรอย่างงี้
ครับ
ตัวร้อน
เนี่ยแม่ดาวดีตรงนี้แหละครับ
ดีตรงไหนครับ
ดีตรงนี้แหละครับหายาให้กินครับ
ตรงนี้หายาให้กินแค่นี้เหรอครับ
ครับผม
แค่ตรงหายาให้กินเหรอครับตัวอื่นไม่ชมเหรอ
ใช่ครับผม ไม่เอา
โอ้โห
เออดีตอน
นี่
ได้
อุ้ย
นอนกอดอุ่นๆนิดหนึ่งเนี่ย
อ๋อนอนกอดอุ่นนิดนึงนะครับ ก็เลยได้ดาวออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ <laughs> นี่ คือ ลูกชายใครนะฮะโอ้ย ลูกชาย FC ทุกคนนะดูดูดูเห็นตั้งแต่เล็กจนโต ดูไถดินเล่นแล้วหนูดู
ทุ่มเททุ่มเทโพด
ดู
ผม ถ้าคนถ่ายก็
ทั้งทุ่มทั้งเท
โอเคนะให้ดาว เล่นไปแล้วก็จะไปเจอกันใน EP ต่อไปครับจะถ่ายให้ดู ตลอดเลยในของช่องช้าง พลายดาวมงคลนะครับ